เห็นที่บอกว่าไปอยู่แบบไปจุดสูงสุดแล้วผมอยากรู้ว่าคุณโบโซ่เคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
โอ้เป็นงานเม็ดเลยของผมอะ
เฮ้ย
งานเม็ดจริงๆก่อนหน้านี้ขายถั่วผมตึงมากเพราะว่าประวัติของผมนี่โดนรวบตั้งแต่ตอน3 ขวบ อยู่ที่ตลาดไทยแม่เป็นรายใหญ่ขายถั่วอยู่ที่ตลาดไทยแล้วบังเอิญแม่ถูกหวย
อ่าฮะ
อยากจะเลี้ยงถั่วพวกเด็กส่งรถผมก็แม่บอกให้ออกไปเอาถั่วหน้าถนนใหญ่ตอนนั้นนะอันนี้เรื่องนี้
อ่า
FC ผมรู้กันหมดทุกคน
อ่า
3 ขวบผมกับพี่ชายไปยืนอยู่ข้างถนนบอกให้ไปรอรับรถถั่ว10
อืม
ล้อจะมาส่งจะได้เอาแจกรถ10 ล้อมาผมทำให้ ผมจะขอ3 ท่ารถ10 ล้อแต่ดันรถคันนั้นไม่ได้มาส่งถั่ว มาส่งยาโยนลงมา3 มัดจะใหญ่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนึกว่าถั่วตอนนั้น
เออ
นึกว่าถั่วรุ่นใหม่สีส้มก็จัดแจงไปแขวนตามรถส่งของเรียบร้อย20 กว่าคันโดนทุกด่าน